สวัสดีครับ วันนี้ ฝนตกนะครับ ค่าน้ำของเรา ตอนนี้แอมโมเนีย ขึ้นนะครับ ถึงประมาณ2นะครับ อยู่ประมาณ2จะแกว่งนะครับ ค่าแอมโมเนียตอนเย็นจะขึ้นเพราะว่ากลางวันให้อาหาร ผมให้วันละ3รอบนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะลดเหลือประมาณ 0.5 นะครับ คือ ผมเติมกากน้ำตาลเติม อันนี้เข้าไปแล้วก็ตะกอนก็ไม่ค่อยเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าผมเติมน้อยไป แต่คือ ผมเป็นกังวลก็คือ ค่าออกซิเจนในน้ำของผมมันตกนะครับ ตอนนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไร หรืออาจจะเป็นเพราะจุลินทรีย์ หรือเปล่านะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าปลาโตขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ปกติที่ผม เลี้ยงมาข้าวดีโอผมที่ผมวัดเนี่ยไม่เคยต่ำกว่า3เลย จะอยู่ที่4 3 ถึง 4ตลอด พอผมมาวัด หลังๆเนี่ยอยู่ที่2 2.7 2.5 ประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรครับ อ๋อคำแนะนำความรู้จาก ท่านอาจารย์หลายๆท่านนะครับผู้มีประสบการณ์ ตอนนี้ผมก็ได้ตัก ไซส์ปลาสุ่มขึ้นมาดูนะครับ น่าจะได้ ขีดกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ นะครับ อ้วนมาก ครับผม ผมก็รอ หัวเชื้อจุลินทรีย์เพื่อทำ อาหารลดต้นทุนนะครับ ตอนนี้ เพราะว่า ของเสียที่เราให้ไปในบ่อมันเยอะทำให้ค่าน้ำมันแกว่งทุกวันนะครับ เพราะว่า อาจารย์ท่านบอกว่าตัวนี้ช่วยได้ นี่ครับปลาทับทิมของผม ไซส์ก็ไล่ๆเลี่ยกันครับ ปลาชุดนี้ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมคร่าวๆผมว่าน่าจะได้8ตัวโลแล้วครับ ขุนกันต่อไปครับ สวยงามครับผม ปลา2 เดือนกับอีก 10 วันหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ ครับผม ตัวละ น่าจะเกือบ200 กรัมได้ครับ เดี๋ยว3 เดือน 3 เดือนครึ่งจะได้3 ขีดหรือเปล่านะครับ รอดูกัน แต่ช่วงนี้เป็นห่วงค่าน้ำมากเลยปลาเริ่มโตแล้วของเสียมันเยอะครับค่าน้ำมันแกว่งไวมาก ครับผม ยังไงขอความรู้ขอคำแนะนำจาก ผู้มีประสบการณ์ จากอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ครับผมก็ มือใหม่หัดขับ เด็กหนุ่มเพิ่งหัดเดินเพิ่งหัดคลาน ในวงการนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม